ไก่ข้อไก่
นี่นะคะ
เรียกข้อไก่จีนซูม
ใส่นะคะใส่พริก
ตามที่บอกวันนี้พบกับช่องปลายกกอกนะครับวันนี้นะครับมีเมนูขนมจีนน้ำกะทินะครับ น้ำปลากระป๋อง ใส่ ซุปเปอร์ตีนไก่
อืม สีเหลือง
ไม่มีบอก
ไม่
นึกว่ามีเท้าไก่
ไม่ใส่ข้อมันเอา
อ๋อ สูตรไม่ตายตัวนะครับ
ใช่ไม่ได้ใส่
มันมีอะไรบ้างอย่างเช่นต้ม
ใส่พริกแล้วก็กระชายนะคะ
อ๋อพริกแล้วก็กระชาย
บางคนก็จะใส่ทั้งกระเทียมแล้วก็ต้นหัวหอมเนาะแต่หนูใส่พริกกับกระชายอย่าง
แล้วแต่ใครชอบนะ อันนี้ใส่พริก นะครับกับกระชาย
สูตรไทยสูตรมันด้วยค่ะ
น้ำปลาร้าใส่ไหมใส่ไหม
ใส่นิดหน่อยด้วยค่ะ
ใส่นิดหน่อยแล้วแต่คนชอบนะครับ
สูตรกะทิอยู่แต่เราใส่น้ำปลาร้านะคะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง ที่เราจะต้ม เพื่อให้มันเป็นยังไงนะ
ก็ให้พริกมันสุกแล้วก็ให้กระชายมันสุกไง
อ๋อให้พริกสุกแล้วก็ให้กระชายสุกนะครับ
ใช่เราจะตำได้ไง
อ๋อมันจะตำละเอียดกว่าเนาะ
ใช่
แล้วก็มี ผัก นี้ผักกะหล่ำแล้วก็
ถั่วงอกถั่วงอกไม่ค่อยสุดแล้ว
ถั่วงอกนะครับ เราจะหั่นเป็นอย่างนี้นะครับแล้วแต่ใครชอบใหญ่ ชอบเล็กชอบหนาชอบบาง
อืม
ครับติดตามต่อไป นี่นะครับเราก็ทีนี้ก็มาตำใช่ไหม
ใช่
โอ้สีผมสดใสเสีย อย่าเผ็ดเด้อขอร้องละ
นั่นแหละก็นี่ไงไม่ตำหมดไงก็จะมาใส่
<laughs> นี่นะครับ อันนี้มี พริกมีกระชายนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า อีกนิดนึงแล้วก็ มีกะทิ ใส่ด้วยแล้วก็
เราจะตำให้ละเอียดนะคะ
ปลากระป๋อง
ไม่ละเอียดเท่าไหร่หรอกค่ะแค่หยาบๆเนาะ กลัว
ตามแค่หยาบๆนะครับ
เรากลัวมันกระเด็นเข้าตาด้วยค่ะ
เรามีแบบ หัวเขาเรียกว่ายังไงวะ เขาเรียกว่า หัวเข่าไก่
ข้อไก่
ข้อไก่ เขาเรียกว่ามีข้อไก่ด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ขนมจีนนะครับมีข้อไก่ ตำไปเรื่อยๆแล้วครับ
เดี๋ยวเรา แกะพริกแกงก่อนนะคะ เอาเป็นพริกแกงแบบนี้เลยนะ พริกแกงแดงเลยนะคะ
มันจะออกมืดๆหน่อยนะครับ เพราะเราทำตอนกลางคืน
ไม่เป็นไร ในกล้องมันชัดอยู่
มันเป็นพริกแกงแดงเนาะ
ใช่ พริกแกงทรงเครื่อง
พริกแกงทรงเครื่อง
แล้วก็แกะให้หน่อยตัว วางตั้งกล้องไว้ก็ได้ ตั้งไว้
แป๊บนึงเด้อพี่น้อง
ค่อยแกะ ช่วงไม่ได้ ค่อยไม่มีเล็บอีหลี แล้วก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยค่ะเด้อ
ตามด้วยปลากระป๋อง แล้วแต่ใครชอบปลากระป๋องแบบไหนนะครับ แล้วแต่ใครชอบข้นนะครับ เราก็ใส่ละลายปลากระป๋อง
เขียวนะคะ
เขียวบาดมือ ส่วนมากเขาก็ชอบข้นๆ นะครับ มันจะอร่อย
ใช่
ทีนี้กะทิเราใส่ตอนไหนนะ
แก้ปรุง
เพื่อให้มันกลมกล่อมเนาะ นี่พี่น้อง มันจะออกเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จ
เราจะไปต้มต่อนะคะ แต่เราต้องตำให้มันละเอียดก่อน
ต้องตำให้มันละเอียดนะครับ ถ้าแต่เราชอบเนาะ มันมี
มันจะได้
น้ำปลาดุกเนาะ
น้ำปลาดุกแล้วก็ปลาช่อน
ปลานิล
ที่เป็นปลาทำได้หมด
สุดแต่ว่ามีตังค์ซื้อไหมแค่นั้นแหละ ใครอยากกินอะไรก็ซื้ออันนั้นมา
ใช่
น้ำปลาไปครับ ทีนี้
เราจะเอามาลงนี่นะคะ
ขั้นตอนที่
ใช้แบบนี้เลยค่ะเด้อ
อย่างนี้แหละ
เพราะว่ามันขูดไม่ออกค่ะ เหนียวหนึบหนับ นี่ค่ะ จะเป็นเข่าไก่แบบนี้นะคะ
แค่ไหน
นี่
นี่มันจะเป็นเข่าไก่ ข้อไก่
นี่นะคะ
เขาเรียกข้อไก่ นี่สีสันมันก็จะออกเริ่มแดงๆ แล้ว นี่ก็น้ำล้าง น้ำก็ไม่ใช่ล้างน้ำอะไรหรอกน้ำต้ม
เอาน้ำล้างครกนะคะ
แล้วก็
เพื่อให้ที่มันติดครกนี้ออกง่ายด้วยค่ะเด้อนี่เราก็จะเทลงนี้ด้วยค่ะ
หอมเลยพี่น้อง ทำไม่ยากครับ
ทำง่ายนิดเดียว
แป๊บเดียว น้ำยาปลากระป๋องเรียงง่าย
แล้วก็จะปรุงด้วยรสดีแล้วก็น้ำตาล
แล้วแต่ใครชอบหวานชอบไม่หวาน แล้วแต่ใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ด สิทธิ์ของใครของมันนะครับ ส่วนเอส
สูตรนี้กะเอาเด้อค่ะเด้อ
ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่คนจะชอบ
ก็จะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ว่าเอสไม่ชอบหวานเท่าไหร่ บางคนที่จะกินหวานนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างใบมะกรูดกันนะคะ
นี่สีสันก็จะออกแดงๆหน่อยๆนะครับ หอมเลยพี่น้องน้ำยาปลากระป๋องใส่ข้อไก่นะครับ ไม่มีสูตรตายตัวอันแรกก็ต้มพริกต้มกระชายนะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ต้มเสร็จก็เอาไปตำนะครับ ตำแล้วก็ตำพริกตำกระชายแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ
เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ
ทีนี้ใส่ใบมะกรูดนะครับ
เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ใส่หลาย
ใบมะกรูดนี้เราก็ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ
ใส่หลายมันก็คิ้ว
ไม่งั้น
ใส่เยอะมันก็คิ้วพี่น้อง
พี่น้องอุ๊ย
กลิ่นฉุน
เราลืมซื้อต้นหอมมา
โอ้ขาดอย่างเดียวครับ ขาดต้นหอม
โอ้ขนาดมันจะตลาดเองนี่นี่น้ำของเรานะคะข้นๆเลยพี่น้องเรารอใส่แค่กะทินะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเลยค่ะเด้อ
อีก
ขอชิมดูก่อนนะ
นัวไหม
อร่อยแต่จืดไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวขอเติมเกลือนิดนึงแล้วค่ะ
เติมเกลือนะครับ
เพิ่มความนัวนี่ค่ะเรือของเราเม็ดใหญ่มากนะคะ
น้องปลาปิดน้ำแล้ว
ก็จะใส่น้ำตาลอีกสักหน่อยนะคะ
แต่ใครชอบ
ใช่ค่ะ
ออกหวาน
เพราะว่าสูตรกะนะคะ
นิดๆกะ
ไม่มีสูตรตายตัว
แล้วก็ปรุงไปด้วยชิมไปด้วย
ใช่ค่ะ
น้ำยาปลากระป๋องใส่ข้อไก่เข่าไก่
ก็ตุนไว้นะคะ
ตุนไว้แล้ว
เดี๋ยวสักหน่อยค่อยใส่กะทิ
ครับ
ใส่กะทิเลย
ทีนี้ใส่กะทินะครับ
มาค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่กะทินะคะ
ใส่เยอะได้ไหม
ใส่ได้หมดเลย เพราะว่าบางคนชอบกินกะทิค่ะ
หอมๆเลยพี่น้อง
นี่มันก็จะเป็นน้ำสีนี้นะคะ นี่น่าทานไหมคะพี่น้อง
น่าทาน
บางคนจะใส่ลูกชิ้นปลานะคะ แต่หนูไม่ชอบกินลูกชิ้นเลยค่ะเด้อนี่ ก็เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวเราตักใส่จานให้ดูก่อนนะครับ
ไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟทานได้เลยนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ น้ำยาปลากระป๋องนะคะ ลืมซื้อปลาดุกหรือว่าปลานิลเนาะ
ถ้าใครชอบทำตามได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทำแป๊บเดียวง่าย
ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรมากมายเด้อ สำหรับหนูนะใช้พริก
ตามที่บอก
กระชายนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดก็ได้แล้วนะคะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไปกุกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ